ป ป้อนข้าวคุณยายค่ะ มื้อเที่ยงค่ะ มื้อเที่ยง มื้อเที่ยง โดนมัด ป้อนข้าวก่อน ข้าวมันไก่วันนี้ได้ข้าวมันไก่ วันนี้คุณยายทานข้าวมันไก่ อืม อืม ยายทานข้าวมันไก่
ไปเรียน
<laughs> ข้าวข้าวมันไก่ บอกไม่อร่อย ไม่อร่อยก็กินไปจะได้มีแรง อืม ไม่อร่อยก็กินไปจะได้มีแรงเนาะเออ คุณลูกก็ไม่สบาย คุณยายก็ดื้อ อืม ลูกไม่สบาย คุณยายก็ดื้อ
จะไปเจออาแสน
เออ
มือ
อืม เออ กินไป กินไป อืม เขาให้กินไม่ให้พูด
เอ้ยหาไปนะ
อืม เขาให้กินไม่ได้ให้พูด เอา อืม
สวัสดี
เออ กินไป อืม น้ำซุป อืม เออ อืม ให้กินยา อืม ได้หายกลับบ้านเรา อืม ให้หายกลับบ้าน อืม
จบไปแล้ว
อืม ข้าวมันไก่ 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 กินข้าวมันไก่
อาไม่เลย ไปกระอาทอง มือโคนทอง เปิดแล้วทุกคน
อืม
บอกอ่ะ
ฮะ
เล่นบัตร ที่มันเล็กมันเรา ไปก็มันเห็นแค่
เหรอไม่หิว ไม่หิวก็ต้องกิน เออกินหน่อยสองสามคำ
เอ้ยหกคนเอง
อืม เดี๋ยวไม่มีแรงไปบ้านนะซำน้ำซุปอ่ะ เออ เดี๋ยวไม่มีแรงต้องกิน
จัดเบอร์
เออ เขากินแล้วไม่ต้องห่วงลูกเต่าหรอกอ้าปากอ้าปากอ้าปากกัน เออ
โอ้โห
อืมโทษให้ก็อ้าปากใหญ่ๆสิ เออ อ้าปากกินไปสิ เออ จะได้มีแรง ไม่กินแล้วจะมีแรงที่ไหนจะกลับบ้านล่ะ เออ กินจะได้มีแรงกลับบ้าน อืม กินแข็งแรงก็เดี๋ยวเขาให้กลับบ้านแล้ว ไปกินข้าวบ้านแล้วข้าวบ้านแล้ว เออ วันนี้ก็กินจะได้มีแรง อืม ยายกินข้าว เที่ยง <laughs> อืม เออ
เอาเฮ้ยแม่เฮ้ย
อืมแม่เฮ้ยโอ้ยสิ
ทุกคนเลย
เอออาปาก กินไปเรื่อยๆเอออืม อร่อยอร่อย เออ กินสักหน่อยนึง
ของนี่
เออนั่นแหละ กินก่อน แล้วเขาจะให้ไอ้นั่น อ่ะแตงกวา อืม
โอ้ย กับ
แตง
กับผัก
ฮะ
เฮ้ย หมด
เหรอ อืม กินแตง อืม เออ กินแตงกวา อืม อืม อืม
มาติดจากคน
อืม
คือจะอ่านเลยอ่านลงเลย
เออ อ่ะอาปาก อืม อืม
ไปบาตี
อืม อร่อยไหม
เออ
แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อ่า
บ๊ายบาย คุณยายกินข้าวแล้วเดี๋ยวเรากินยา